โอ้ยบอกว่าเห็นของเสีย
พ่อค้าขายก้อย ก้อยอุบลครับก้อยอุบล ขายดีบ่ครับมื้อนี้
เรื่อยๆอยู่พอได้อยู่
อ๋อ
นี่เงียบแน่อยู่ดอกปกติเบิดแล้วป่านนี้
อ๋อ
ตัวนี้เงียบไปอยู่ไสก็เงียบเบิด
ขายทุกมื้อแม่นบ่ครับอยู่หม้องนี้
เมื่อครับ จากบ่ได้เมา
อ๋อ มื้อใดเมา
จักมื้อครับเมา
สามสี่มื้อ
อาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดมื้อเมาสี่มื้อ
ว่านยิ้ม ไปแล้วเราไปถ่ายอยู่คาราโอเกะแล้ว
เนาะ
โอเคเดี๋ยวไปไอ้ หาที่ฮอด นี่ หาที่ฮอดอีหลี โอเคดูเรื่อง ขากลับเดี๋ยว เมือนหยุดเด้อ
โอ้คล่องว่ะ
ขากลับไปไปศาลเนี่ยเราเราขายของไปก่อนเรานำคนไปดอก
เนี่ยครับพ่อค้า พ่อค้าขายก้อยค่อยน้อง <laughs> ลาบก้อยอุบล อาทิตย์หนึ่งมีสี่มื้อขายเอ้ยอาทิตย์หนึ่งมีเจ็ดมื้อขายอยู่สี่มื้อ เอ้ย <laughs> ขายสี่มื้ออีกสามมื้อเมาบ่ ศุกร์เมาเสาร์เสาร์นอนอาทิตย์ถอนจันทร์ลา อันนั้นก็ร้านผัดไทย ผัดไทยปูปูนิ่ม บ่พูดถึงว่าร้านนั้นนะ
กลับแล้ว
กลับแล้วบ่
กลับตรงนี้เลย
อ๋อคือกลับเร็วแท้หมด
แก๊สเบิด
<laughs> นึกว่าขายหมด
ข้าวเหนียวห่อ มันเบิดบ่โอ้ยเหลือห่อหนึ่งพอดี
โอ้ข้าวข้าวก็หมดขายดีครับ ลาบอุบลแซ่บเวอร์ อันนี้ก็เนื้อสดสด อันนี้ผ้าขี้ริ้วอันนี้ตับ มักแกงมักอ่อมมีหมด อันนี้น้ำซุป สูตรอุบล แซ่บแซ่บแซ่บเวอร์ ผู้ใดได้กินแล้วเลียฮอดมือ